พิธาหมดหวังแล้ว หมอปลายเห็นแล้ว โฉมหน้านายก ลั่นไม่ใช่คนจากพรรคอันดับที่สอง พิธาหมดหวังแล้ว หมอปลายพรายกระซิบเห็นแล้ว โฉมหน้านายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ลั่นไม่ใช่คนจากพรรคอันดับสอง หลังจากที่จับตามองกันมาอย่างต่อเนื่อง นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนั้นคือใคร เนื่องจากการประชุมสภาทั้งสองครั้ง ก็ยังไม่ได้นายกคนใหม่ของประเทศไทยอยู่ดี พร้อมกันนี้ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ยังโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสอีกด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาระบุว่าการหารือของพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ เท่าที่เห็นผลออกมาน่าจะผิดหวังสำหรับใครหลายๆคน รวมถึงตนด้วย สิ่งที่เห็นมันไม่ตอบโจทย์กับประชาชนกับสิ่งที่ต้องการ และเป็นเรื่องที่พลิกโผอีกรอบ คือจากการคุยกันมีเรื่องยุ่งเหยิง การคุยกันข้างในอาจจะมีการทะเลาะกันนิดหน่อย แต่ตนรู้สึกว่ามันคือการทะเลาะเพื่อเตรียมตัวไปอีกระดับหนึ่งเราในฝั่งประชาชนต้องเตรียมใจในการฟัง และมาร์คหัวทีละคนเลยว่าใครพูดมีอะไรยังไงบ้าง อาจจะไม่ใช่ในทางที่ดีสักเท่าไหร่ พร้อมกันนี้หมอปลายยังระบุอีกว่าสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะมีการประชุมสภากันอีกครั้ง เท่าที่เห็นก็ยังไม่ได้คำตอบสุดท้าย ตนคิดว่ายังไม่ได้ว่าที่นายกคือใคร มันจะมีเหตุการณ์ต่างๆ เช่นคนนู้นคนนี้ทำผิด และยังไม่ได้เสนอชื่อแบบชัดเจน มีการประท้วงภายในสภา รวมถึงข้างนอกก็วุ่นวายพอสมควร เลยคิดว่าอาจจะมีการผลัดไปอีกสักพักหนึ่งส่วนประเทศไทยจะได้นายกคนใหม่เมื่อไรนั้น หมอปลายระบุว่ามันจะมีเหตุการณ์วุ่นสุดๆ ช่วงกันยายนตุลาคม เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมน่าจะมีเหตุหรือมีการประชุมอีกรอบ เพื่อบอกว่าใครคือใคร ตนจะรอลุ้นช่วงกลางๆเดือนสิงหาคม เท่าที่เห็นมีคนที่มาเป็นแน่ๆนายกคนที่ สามสิบ เท่าที่เห็นเป็นคนที่มีสีบ่าแข็ง ไม่ใช่คนที่เป็นนักธุรกิจจ๋าๆ เผยตัวย่อยังเป็นแนวพอพาน หรือตัวพี บอกสำหรับใจของตนคือยังไงก็ได้ ขอให้ไม่มีเหตุที่คนประท้วงเยอะๆ เกิดความไม่พอใจ ความรุนแรง การที่จะตั้งนายกคนใหม่ ต้องนึกถึงประชาชนและประเทศรอบๆ ที่เขาค้าขายกับเราด้วย ไม่งั้นถ้าเกิดผลกระทบ มันจะเป็นผลกระทบงานใหญ่ คุณมาเป็นนายก คุณต้องสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศบอกถ้าเป็นคนที่ตนเห็นณตอนนี้ เขาเป็นคนที่อลุ่มอล่วย ทุกคนซูฮกเขา เพราะฉะนั้นนักการเมืองจะแฮปปี้ แต่ประชาชนจะก้ำกึ่ง รวยกระจุยจนกระจาย จะเป็นในลักษณะนี้ เรียกว่ากระทบเศรษฐกิจหนักๆเลย หมอปลายอธิบาย ทั้งนี้หมอปลายยังบอกอีกว่าถ้าถามว่ามาจากพรรคอันดับสองไหม คนนี้ไม่น่าจากพรรคอันดับสอง ตนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิม คือพรรคอันดับสอง ไม่รู้จะเอาใครขึ้น เลยเป็นอันดับสามหรือสี่ มีคนที่เขาคิดว่าเหมาะสม เขาก็ส่งขึ้นมา แล้วคิดว่าทุกคนเคารพได้ ส่วนจะมีพรรคอื่นร่วมด้วยหรือไม่นั้น พรรคอื่นอาจจะมีการเสนอชื่อ แต่คงไม่ได้พลิกโผเท่าที่คิดไว้มากบอกพรรคสีน้ำเงินมาร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว พรรคสีน้ำเงินต้องรัฐบาลเท่านั้น เห็นชัดและเห็นมานานแล้ว บอกเท่าที่ดู แปดพรรคร่วมก็มีการแตกกระจาย และการโหวตก็จะได้เห็นเลยว่าเป็นยังไง ทั้งงูเห่า งูมีพิษ ต้องระวังจะโหวตอะไรก็คิดไว้ด้วยว่าตัวเองจะถูกตัดตอนหรือเปล่าหมอปลายยังย้ำด้วยว่าช่วงปลายปีถึงรู้ว่านายกคือใคร แต่จะมีช่วงก่อนปลายปี จะมีคนที่ขึ้นมาก่อน เพื่อทำให้ประเทศชาติสงบเขาจะใช้คำนี้ ซึ่งคำนี้มันจะทำให้มีความรุนแรงหนักกว่าเดิม และสำหรับคุณพิธาพูดแล้วก็กุ้มใจ ต้องใช้คำว่าหมดหวังและเสียดายทุกอย่าง คือการเลือกตั้งมันใช้งบประมาณเยอะ การที่คุณมาทำแบบนี้ ถ้าคุณอยากได้ คุณก็เอาแค่จำนวนที่คุณอยากให้เป็น แล้วเอาไปให้ประชาชนเลือกเลยดีกว่าไหม มันจะได้เสียความรู้สึกกันน้อยลง เพราะตอนนี้ทั้งฝั่งของคุณพิธาและเพื่อไทยเครียดทั้งสองฝ่ายต้นบอกตรงๆเลยว่าถึงแม้เพื่อไทยและก้าวไกลจะบอกว่าเขาจับมือกันแน่น แต่มันจับไม่ได้ เพราะด้วยใจความรู้สึกมันหมดซึ่งความศรัทธาแล้ว และด้วยแรงกระพือของประชาชน แต่เขากลับมาทำแบบนี้ มันคือสิ่งที่ไม่สมควรตั้งแต่แรก สรุปคือเพื่อไทยก้าวไกลต้องแยกกันอยู่แล้ว ย้ำว่าอยู่ที่เขาจะมองว่าเพื่อประเทศชาติไหม หมอปลายอธิบายต่อว่าด้านคุณพิธาจะยังวนเวียนอยู่ในการเมืองและอยากให้วนเวียนดวงเขาจากข้างล่างได้เป็นนายกคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้ว แต่ดวงบนโลกมนุษย์ด้วยกฎหมายมันยังไม่ได้ ตนก็เสียใจ ซึ่งดวงเขามีโอกาสหนึ่งครั้ง แสดงว่าอาจจะไม่ได้เป็นนายกอีกแล้วสำหรับกรณีให้รออีกสิบเดือน สำหรับประชาชนรอสิบเดือนได้ แต่ประเทศมันต้องขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นสิบเดือนเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน ต่างชาติเขาอยากเข้ามาลงทุน เขาก็ไม่กล้า เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็มีปัญหา ตนมองว่าถ้าเป็นนักการเมืองก็คงอยากจะจัดการสิบเดือนให้เร็วที่สุด เพื่อประชาชนของเราย้ำสิ้นปีได้รู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร ถามว่าดีกว่าเดิมไหม คือถ้าได้นายกขึ้นมาและคนเข้าใจรับได้ว่าเหตุผลคืออะไร ตนว่าดีแน่นอน ในช่วงเดือนสิงหาคม น่าจะมีเรื่องของการประกาศว่าใครจะเป็นแคนดิเดตแบบชัดเจน แต่ละรายชื่อที่ขึ้นมา มันมีความไม่เหมาะสม ทำให้ประชาชนจำเป็นต้องจัดการ อันนี้คือชนวนเตรียมตัวสู้กันเต็มที่ มีม็อบอย่างแน่นอน ความรุนแรงอาจจะอยู่ในช่วงกันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน สามเดือนนี้จะหนักๆ ซึ่งมันจะไม่ใช่คนไทย จะมีนักข่าวชาวต่างชาติเข้ามาร่วมด้วย ยิ่งทำให้รุนแรงหนักมาก เนื่องจากการเป็นประชาธิปไตยแบบสุดโต่ง มันจะเกิดความโมโห เครียดทำอะไรโดยขาดสติ มันเลยจะมีทั้งความรุนแรง เสียเลือดเสียเนื้อ ระเบิด ย้ำฝ่ายชุมนุมรุนแรงแล้ว ฝ่ายทหารก็ต้องยิ่งรุนแรงกว่า ไม่เข้าใจพวกเราว่าต้องการอะไร อาจจะได้เห็นการย้อนรอยของแก๊สน้ำตา มันเป็นเหมือนการผสมกันระหว่างรอบก่อนกับรอบนี้ เพราะตนกลัวว่ารุ่นใหม่แรงกว่ารุ่นเก่า พร้อมขยายความว่านักข่าวชาวต่างชาติที่เข้ามาปัญหาอาจจะมาจากเกิดจากการกระจายข่าว เด็กรุ่นใหม่ก็ภาษาเก่งมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดออกสื่อทีเดียว ทุกสำนักทั่วโลก เขาจับจ้องหนักมากๆ ว่าทำไมก้าวไกลถึงไม่ได้ขึ้น แต่ก้าวไกลพูดอะไรกระตุกต่อมนิดเดียว เขาพร้อมเข้ามาเต็มที่ นั่นแหละทำลายทุกอย่างของประเทศนี้ เช่นภาพลักษณ์จะเสียหมด ในส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือ เกิดจากกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงตนเข้าใจสำหรับคนที่ผิดหวังและอยากเปลี่ยนประเทศ ประชาชนก็ต้องอยู่ให้ได้ในทุกวิกฤต ความรุนแรงอาจจะถึงขั้นใกล้เคียงกับการปิดประเทศหรือไม่นั้น หมอปลายระบุต่างชาติเขามองแล้วว่าประเทศเรามันอันตราย มันมีปัญหาที่เขาไม่รู้ว่ามาถึงแล้วเขาจะขึ้นเครื่องกลับได้ไหม เช่นเพื่อนตน ลูกค้า พูดและมองแบบนี้ ตนเลยคิดว่ามันน่ากลัว และขอร้องว่าอย่าทำให้เกิด มีเค้าโครงว่ามันจะเกิด เพราะบริเวณตึกใหญ่ แหล่งรวมต่างชาติมาทำงาน จะโดน สี่แยกใหญ่ รวมถึงการคมนาคม เรียกว่า สองสาม เดือนที่จะถึง อาจจะมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นถ้าผ่านช่วงนี้ไปทุกอย่างจะดีขึ้น บอกปีหน้าทุกคนจะปรับตัวได้ ทุกอย่างจะลงล็อก ฟ้าจะเริ่มสว่างอีกครั้ง สุดท้ายขอเตือนนักข่าว เวลานำเสนอให้นำเสนอข่าวทั้งสองมุม เพราะการให้ข่าวมุมเดียว ทำให้ประชาชนรู้สึกเอ็นเอียง ถึงเวลามันจะตีกันของทั้งสองฝั่ง ทำให้ความคิดมันอยู่แค่แง่เดียวอย่างไรก็ตามมีรายงานเมื่อไม่นานมานี้ว่ามีข้อสรุปในการเลื่อนประชุมรัฐสภา เพื่อโหวตนายกออกไปจากเดิมที่จะต้องโหวตกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้